ชานเกมเมอร์
มีนั่งดมตูดอยู่นะ
เย้ปันบีน้ำดูสวัสดีครับสวัสดีครับอุ๊ยอาจารย์
สวัสดีค่ะ
โอเค
มาเร็ว
อุ๊ยอาจารย์ โอ้โอ้โอ้ทำไมกระเด็นอย่างนั้น
คุณครูคะหนูขอโดด
ฮะ
คุณครูคะหนูขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะคะตูดตูดตูด
โอเค เย้
ไปเลยไปเลยมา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 เลย
ไปเลยฮะ อุ้ย อุ้ยกติกาด่านนี้คือยังไงฮะอ๋อให้เหยียบนี่
มาได้ไปได้ นี่ไงใช่ไหม
โอเคอ๋อเหยียบ อ๋อมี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 คนเหยียบให้ข้างบนแล้วเออเออเออ
เอาเหยียบแล้วเหรอ เอา โอ๊ย
เหยียบให้หน่อยเหยียบให้หน่อย
เหยียบไม่ได้
อ้าวอ๋อโอเคโอเคเข้าใจละต้องเหยียบเขียวก่อน
เพื่อนเหยียบให้หน่อยนี่
โอเค เหยียบให้แล้วเหยียบให้แล้วไปเลยฮะไปเลยฮะ
อุ๊บ จึบ ชึบ
เย่ ไปจุ๊บ โอเคไปเลยฮะ
มาเลยมาเลยมาเลย
มาแล้วฮะเหยียบเขียวให้หน่อยฮะ โอเค
โอเค
แจ๋วฮะ มาดีฮะมาดีอ่าเหยียบสีเหยียบให้เพื่อนด้วยฮะ
เหยียบเหยียบเหยียบสิเหยียบสิอีบ้า
เหยียบให้เพื่อนข้างล่างด้วยเอาทำไมเหยียบไม่ติด
เดี๋ยวเอาเพื่อนตกไปแล้ว
เอาเอา เอ๊ะหรือมันไปเซิร์ฟใครเซิร์ฟมันไม่เกี่ยวอ่ะเราไปเลยดีกว่า
ไม่ไม่
น่าจะเซิร์ฟใครเซิร์ฟมันใช่ใช่น่าจะเซิร์ฟใครเซิร์ฟมันนะ
เราไปเลยไปเลยไปเลย
โอเคนี่ของเรามาของเราฮะอันไหนก็ได้ฮะ
นะ เอ้ยเอา
เอา
ตุยดีกว่าตุยดีกว่าเออ
ไม่พร้อมไม่พร้อมเราไปพร้อมกันเราไปพร้อมกัน อ่าละให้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 เขาไปก่อนอ่าให้เขาไปก่อน
เราให้คนอื่นไปก่อนเราให้ เออเออไปมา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 
อ่าละตาเราละ มามาเดี๋ยวเราโชว์โชว์
ไหน เนี่ยอุ้ย
ไปเลยฮะ ปึ๊บ
โชว์เหนือโชว์เหนือ
ยึบมาดีฮะ เฮ้ยจิ๊บปั๊บนี่มาดีฮะ
เฮ้ยจะบับ
เฮ้ยจิ๊บปั๊บ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยจะบับ
เฮ้ยโอ้ยตัวได้เออ
เฮ้ยจะบับ
หัวหลุด แก้ตัวครับแก้ตัวเอ้ยไม่ไปไม่ไปเออทำไมตัว
พ่อชานพ่อชานเหยียบหัวมันหมีแล้ว
เฮ้ยทำไมตัวหล่นไปงั้น
พ่อชานรอให้คนรอให้คนอื่นไปก่อน
เออให้เขาไปก่อนให้เขาไปก่อนเราไม่รีบไม่รีบเราวิ่งออกมาเราวิ่งออกมา นะเขาก็รอเพื่อนอยู่นะเขารอเพื่อนเนี่ยเกมนี้มันต้องเล่นเป็นคู่อะฮะ เดี๋ยวรอฮะ รอฮะรอฮะ
คือเบเขาไม่มีเพื่อนอ่ะเขาเหนียวมากเลยอ่ะ
เอาเหยียบ อ่ะ เอาไม่ออกให้เราอ่ะ
แต่ไม่มีใครไม่มีใครเหมือนเขาเลย
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวประชานล่อก็คือว่า
เฮ้ยไม่ออกเหรอเพื่อน
ก็คือว่าพอชานไปก่อนแล้วแกล้งตาย ปุ๊บอ่ะแล้วพอชานแกล้งตาย นี่ แล้วเราก็ไปพร้อมกัน ไป
มาเร็ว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 มามา
ไปเร็ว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  นี่มาแล้ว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 
เร็วเร็วเร็ว
ไหนพันหมีอยู่ไหนเอ้ยพันหมีไปไหนแล้วอ่ะ
เร็วเร็วเร็ว เอ๋มาเร็ว
เฮ้ยพันหมีไปไหนแล้วอ่ะ
เนี่ย
อ้าวเออ
เฮ้ยพ่อชาญอ่ะ พ่อชาญดึงพ่อชาญดึงผัดหมี่ทำไมอ่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วมันแหลกมันแหลกเมื่อกี้เข้าใจแล้วมันแหลก เอาใหม่ใหม่ก็ว่าผัดพอดีฮะเอามาเร็ว
พ่อชาญดึงผัดหมี่อ่ะ
เอาไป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 เร็ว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 อ่ามาขอแก้ตัวอีกที
มาแล้วมาแล้ว
อ่าไม่ต้องสนใจภาพครับบางทีภาพมันแหลกฮะโอเคฮะไปดีฮะ
เอาไปแล้ว ฮึบ มาเร็วมาเร็ว
เออติดติดติด ไปยัง
พ่อชาญไปเหยียบเหยียบหัวเหยียบหัวเหยียบหัว
มาแล้วฮะมาแล้วฮะตามมาเลยฮะตามมาเลย
เหยียบ
มาดิ
เหยียบหัว
เกาะกัน มาเลยฮะ
พ่อชาญมีขอเกาะพ่อชาญไปได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายฮะ
เกาะ
กระโดดปกติเฮ้ยทำไมตัวลอยอ่ะ
เกาะ
ตัวลอยได้ไหม
เกาะเกาะ
มาเร็ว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 
เกาะเกาะ
วันนี้อะไรอ่ะสีแดงๆอ่ะเลเซอร์เหรอเอ้ยจะบับไม่ได้มาดีฮะเฮ้ยจะบับ
เฮ้ยเออเราด้วย
มาดีฮะเอ้ยจะบับ
เฮ้ย
โอ้หายตัวได้เย้
เอ้ยผ่านแล้วเอ้ย
เย้ อันนี้อะไรเฮ้ยอาจารย์ เย้ยไม่อยู่แล้วเว้ยไปดีกว่า
อาจารย์ที่ปัญญาอ่อน
โอ้โหอาจารย์เก่งมันเดินเร็วมากเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยปุ่มปุ่มปุ่ม
อาจารย์เด็กก็คือปัญญาอ่อนมากเลยอะ
เย้ กดแล้วฮะกดแล้วฮะกดแล้วโอ้โหเร็วมากอ่ะ
ใส่ใส่หมวกเด็ก
เอ้าทำไมร้องไห้
รอด้วย อูเมอูเม พ่อชาญเหยียบสีแดงเหยียบสีแดง
โอเคโอเคมาแล้วฮะ
ชึบ มาเลยมาเลย
พร้อมฮะ เออ ปัดบีขยับ
อย่า
เอางี้เอาเหมือนเดิมสัญญา
พ่อชาญ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งรอให้เพื่อนเข้าไปก่อนรอให้รอให้เพื่อนเข้าไปก่อน
สัญญาณโอเค โอเคฮะโอเคฮะ ไปเลยฮะไปเลยฮะแล้วก็ให้สัญญาณพระจันทร์ด้วยฮะ
no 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 สายหน้าสายหน้า no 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 no
โอเคพันมีไปยืนได้เลยฮะ
เดินก่อนเลย no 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 โอเคเดินเดินเดิน
ยืนได้เลยฮะ โอเคพร้อมยังฮะ
พอแล้ว
โอเค
ไปเลย
พร้อมแล้วฮะ
สีแดง เฮ้ยรอด้วยดิ เฮ้ย
<laughs> เอาใหม่ฮะเอาใหม่ เยอะอันนั้นก็ร้องไห้เยอะ
มันกระตุก มันกระตุกนิดนึง
อ่ะเหมือนเดิมฮะเหมือนเดิมฮะ
มาเลยมาเลยมาเลยพร้อมแล้ว
โอ้โหขยับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
พันพันพันมีไม่ได้ขยับเพื่อนเขาเขาอันนี้พันมีเอง
อ๋อมาชนเหรอ
ไปเลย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 มันชนกัน
เอาใหม่ พร้อมยังฮะพร้อมยังฮะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วเหยียบเลย
โอเคพร้อมแล้วอ่ะอ๋อริมริมต้องอยู่ริมริม ไม่ได้อีกอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
พอดีตัวฮะ
อะไรฮะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ขยับอีกแล้ว
ก็พอมีบอกว่าแป๊บหนึ่งยังไม่บอกพร้อมเลยนะ
จังหวะบอกว่าแป๊บหนึ่งนี่แหละกระโดดไปแล้วด้วยพร้อมยังฮะ
เออแป๊บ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 
โอเคฮะโอเคฮะ
โอเค
โอเค
พร้อมแล้ว
มาดีฮะมาดีฮะโอเค พร้อมฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนอย่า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 แม้แต่จะคิด
พร้อมฮะพร้อมฮะ โอ้
อย่าแม้แต่จะคิด
รู้
ลุ้นซะเหลือเกินเรา
เอาไหมฮะเอาไหมฮะ มาดีฮะมาดีพร้อมยังฮะ
ยังยังยังพร้อมแล้วมาเลยเหยียบหัวจะไปเลย
มาดีฮะพร้อมแล้ว
เออ
โอ้ โดดเลยอ่ะโดดเลย
มันเลยอ่ะพ่อชานทำตัวแบบพ่อชานทำตัวแบบพอดีตัวเราอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ เหรอ
นี่นี่ทำแบบทำแบบเนี้ยแบบเนี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจละ ไปเลย
ให้มันเหยียบได้อ่ะให้มันเหมือน
พอดีโอเคไหมครับอย่างนี้โอเคไหมฮะมาเลยฮะมาดีฮะ
ดู โอเคโอเคโอเคไม่เออ
เอ้า
อุ้ยได้
ทำไมผ่านได้อ่ะเอ้าทำไม
ไม่รู้
เออมามาเลยฮะเหยียบได้เฉยเลย
เจอ
เอายะพร้อมยะ
มาแล้วพร้อมแล้ว
เออขอโทษกระโดดไม่ถึงอะ
มาเออมีกระโดด
เอาใหม่เอาใหม่อะ เอาใหม่ฮะเอาใหม่
มันมีก็กระโดด เดี๋ยวพันมีเอาสั้นๆนะ
ฮะฮะ แก้ตัวฮะแก้ตัวเอาใหม่ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพร้อมยังฮะ
ทำแล้ว
โอเค เอ้าโดดเลยอ๋อไม่ได้ต้องพอดีต่อดีนะฮะขอแก้ตัวอีกทีฮะ
ดีดี เป็นยูโกเป็นเฟยนะซึกมาฮาว
โอเค มาเลยฮะ พร้อมฮะพร้อมฮะ
เพื่อ
ดีฮะมาดี โอ้โห
เพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพื่อนทรยศอ่ะ
<laughs> จากเรื่องง่ายกลายเป็นเรื่องยากฮะ
เพื่อนทรยศอ่ะโอ้
มันชนกันได้ด้วยอ่ะพร้อมยังฮะ
ย ชนกันได้อ่ะพร้อมละ
มาเลยฮะ
เพื่อนอย่าแม้แต่จะคิด
มาดิ <laughs> ตายอ่ะเอาใหม่ฮะเอาใหม่ฮะ
แม่ ได้แล้วพ่อชาเหมียว
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะ
พันเหมียวสีแดงมา
อ่าสีแดงอ่ะเพราะฉะนั้นสีฟ้าอ่ามา
เพราะเพื่อนอย่าแม้แต่จะคิด
อย่า
เพื่อนอย่าแม้แต่จะคิดเลย
พร้อมฮะ
อย่า อย่า
<laughs> เดี๋ยวอ่ะโอเคเอาใหม่ฮะ
อย่าแม้แต่จะคิดนะเพื่อน
เฮ้ยเกาะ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 มีคนเกาะแล้ว
เนี่ยเพื่อนเมย์
เฮ้ยมันพอมันเกาะเขาก็ไอเนี้ยฮะตัวเราขยับด้วยฮะ
ลิ เฮ้อ
มาดีฮะมาดีฮะไปเลยฮะโอเค
เฮ้อ มาแล้วมาเร็วมาเร็ว
มาเลยฮะมาเลยฮะ
เพื่อนอย่าแม้แต่จะคิด
พร้อมยังฮะพร้อมยังฮะ
ขอร้อง อย่าแม้แต่คิด
พร้อมยังฮะ
พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยว
เพื่อนอย่าแม้แต่จะคิดหนักไงว่าแล้ว
เฮ้ย
โอ๊ย
เอ้ย
อย่าอย่า
มาดีมาดีเกาะเกาะเออจึ๊กจึ๊กเอาฮะ ฮะพร้อมฮะ
เพื่อนอย่าแม้แต่จะคิด
เอ้ยอย่าอย่าอย่าเอ้ยเอ้ย
อย่าอย่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าเอ้ยมาดีฮะมาดีฮะ
ว่าแล้ว
เฮ้ยอันสุดท้ายอันสุดท้ายอันสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้าย
พร้อมยังฮะพร้อมยังฮะ
นะโม
นะโม
ตัสสะภะคะวะโต
นะโม มันลื่นนะ
อา ตูเออ
ขอโทษขอโทษอีกทีอีกทีดิ
แป๊บนึงมีขอสีแดง
อ่ามาแล้วสีแดงเวอร์ชันสีฟ้ามา
สีแดง สีแดงกดเอียงเนาะกดเอียงเนาะเนี่ยกดแล้ว
พร้อมไหมฮะ กดแล้วฮะดูขอบสีอะมาดีฮะมาดีไปเลยฮะ
ฮึบ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปเลยฮะนี่มาดีฮะมาดีฮะอุ้ย นี่ turn pro เลย
อุ้ยอุ้ย
turn pro อุ้ยอุ้ยบัง ทีฮะอีกทีฮะ นี่ผ่านแล้วเย้
มาแล้ว
เย้เย้ตกใจ <laughs> ตกใจนะ
ยังไม่ได้เลยอ่ะ
เยอะมาแล้วฮะโอเคฮะเหมือนเดิมฮะ
ผ่านผ่านรวดเดียวไปเลยนะ
สีฟ้าสีแดงฮะ เอ้า
พ่อชาโยนโยนไปกับเขาเลยโยนไปกับเขาเลย
ฮะ โอเค
โยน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 
เอาเอาไหนพันมีอยู่ไหนฮะ
ไปเลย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 มาเลยเลยเลย
เฮ้ยไปเลยฮะโอ้โหเห็นเขาโยนก็โยนตามเขาฮะ
มาเลยเลยเลย
ห้าสี่สามสองหนึ่งหมดฮะโอเคอุ้ยหายแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
ได้แล้วได้แล้ว
เอาพันมีไปเหรอพันมีจะไปเหรอ
แล้วมาแล้ว
โอเคโอเค เยอะเอาเอาไปด้วยไปด้วย
เหยียบเหยียบ
เอาโอเคไปไปเราไปพร้อมกันไปให้เพื่อนเหยียบให้โอ้ยเพื่อนน่ารักอ่ะเหยียบให้อ่ะ
เขาใช้ Robux
โอเคอุ้ยไม่เกี่ยวกับ Roblox เลย ไปเลยฮะไปเลยฮะเออเออ
เดินพอดี
เธอ มาเราเราดีกว่าเราดีกว่าเราดีกว่าฮะโอเค
รอดีกว่า
อ่าสีฟ้านี่เราดีกว่ามันต้องเราดิถึงจะรู้ใจกันฮะ เหยียบสีอันนี้แดงเหรอมันแดงหรือส้มอ่ะ
ส้ม
อ๋อส้มกับฟ้าโอเคโอเคส้มเหยียบส้ม โอเคฮะเหยียบฟ้าฮะ
นี่
โอเคมาดีฮะ โอเคเหยียบฟ้าฮะ
ส้ม
เหยียบส้มฮะ เฮ้ยโทษ
ไป
โทษ ขอโทษมันลื่น
เพื่อนเพื่อนเขาผลักวะเนี่ย
เหยียบ เหยียบเหยียบฟ้าฮะ
ส้มส้ม
เหยียบส้มฮะ มาเดี๋ยว
ฟ้า
เหยียบฟ้าฮะ
อุ้ยอย่า ส้ม
เหยียบส้มฮะ โอเคฮะ
ฟ้า
เหยียบฟ้าฮะ
ไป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 ่
เย เย่อันนี้อะไรฮะอ๋อสีเหลือง
กระโดดกระโดด
โอเค ไปเลยฮะไปเลยฮะไปเลยฮะ
โอ้ย
โอเคฮะ
มาเร็ว
สีม่วงฮะปีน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 นี่ นี่เหยียบสองอันพร้อมกันฮะ อาจิบอาจิบ
มาเร็วเร็วมาเร็ว้
เย เฮ้ยอันนี้เหยียบอะไรอ่ะโอ้โหสีเขียวเลเซอร์ฮะ
โอ้ย ไปเลย
ไปเลยฮะ ไปเลยฮะ
When when you go between you just look at my eye
มาดีฮะไปแล้วฮะ ยาวๆฮะยาวโอ้โห โอเคฮะ
When you go between you just look at my eye
เหยียบแล้วฮะ เหยียบแล้วฮะ มาเลยฮะมาเลยฮะมาอย่างนั้นเนี่ย ไม่เห็นเลยฮะ
มาเลยมาเลย
อะไรฮะเหยียบให้อยู่ฮะเหยียบให้อยู่ฮะเหยียบสองคนด้วยฮะ เย
เออโอ้ย้ให้ให้เขาไปก่อนให้เขาไปก่อนไหม
อุ้ย อุ้ยเขามีคนเดียวอ่ะเข้าไปต้องเข้าไปคนเดียวอยู่ดีอะฮะ
อุ้ย
อุ้ยนี่เขามองหน้าเขามองหน้าอุ้ยอุ้ยมาด้วยกันกับเราไหมขอเราไปด้วยสิไปเร็วๆเราไปเลยเราไปเลยไปเลยไปเราไปเลย
ทำไง อ่ะ เขาเห็นพันหมี พระชานคือเขาเห็นพันหมีเป็นผู้ชายอ่ะ
เออไปเลยเราไปเลยเราไปเลยไปเลยเร็วเร็วไปเลย
เขาเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่เหยียบ
เดี๋ยวเดี๋ยวพระชานแป๊บนึง
ฮะ
แป๊บนึงพระชานมีจะบอกว่า
เขารู้ว่าเรามาบอก
อย่าเพิ่มแป๊บนึงเขาจะบอกว่าเขาอ่ะ
ฮะ ว่า
เห็นเห็นเห็นผัดหมี่แต่งตัวผู้ชายในชีวิตจริงน่าจะเป็นผู้ชายเขาก็เลยทักทายผัดหมี่
อ่ะฮะ อ๋อ โอเคฮะ
ชีวิตจริงแต่ชีวิตจริงผัดหมี่เป็นผู้หญิง
เฮ้ยนี่ไงพร้อมกันพร้อมกันเดี๋ยวนะเขาบอกพร้อมกัน อุ้ยพร้อมกันเขาอยากไปแล้วมาคนเดียวเอ้ยไปเร็วเร็วเร็วเอ้ยเนี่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 ยรอรอเฮ้ยหลอกหลอกหลอกเขามาทางนี้หลอกเขามาทางนี้แล้วหลอกเขามานี้แล้วเราเข้าไปพร้อมกันหลอกเขามาทางนี้
แน่แน่ พันหมี่สงสารเขาอะ
อ้าวพันมีจะไปก่อนเหรอแล้วพ่อช้างก็จะอยู่คนเดียวอะเนี่ยทีเนี้ย
คือเขาเห็นมันมีผู้ชายอ่ะ
อุ้ยมันมีคนมาหรือยังเนี่ยมันไม่มีใครมาถึงอ่ะอยู่ด่านห้ากันอยู่เนี่ย อุ้ยรอร้อยเขาเดินมาร้อยเขาเดินมา ร้อยเขาเดินไม่เขาไม่มีเขามานะสงสัยไปเร็ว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 ไปเร็ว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  เย้
เย้ได้แล้วเย
เฮ้ยคนนั้นยังอ้ยู่ตรงนั้นอยู่เลยอ่ะอุ้ยออกได้แล้ว
เย้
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 ขึ้นเครื่องบินเย้เอาแล้วเข้ายังไงอ่ะ
เพราะฉะนั้นคือจะบอกว่าตะกี้มันบั๊กมันบั๊ก
นี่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 ตรงนี้ฮะมาเข้าตรงนี้ฮะอ๋อโอเคฮะ
ตะกี้มันบั๊กอะตะกี้มันบั๊ก
มันบั๊กแน่เลยฮะว่าแล้วทำไมเข้าไม่ได้
มันบั๊กอะตะกี้
เย้ผ่านแล้ว
เย
เย้ขึ้นเครื่องบินหนีชิว
้ขึ้นหนึ่ง ขึ้นหนึ่งวิน
เย่ผ่านแล้วหนีออกมาได้แล้วฮะโอเค
เย้พอแล้ว
เย่
โอ้มีรูปเราด้ว้ย
โอ ดูดิเบิ่มเลยอ่ะ
นี่
กดอะไรอ่ะเฮ้ยพันหมีบินได้ด้วยเหรอ
ตินตินมาได้
ไหนพันหมีอยู่ไหนอ่ะอุ้ย
เนี่ย
กดอะไรอ่ะ
ถึงแต่ถึง ก็กดหันหน้ากดหันหน้าหรือกดอะไรพวกเนี้ย
กระโดดเหรอ อ๋อโอ้โห กระโดด
This is me.
โอ้ เย้กระโดดออกนอกฉากแล้วเย้
เย้
เย้ เหรอฮะมาลาคุณผู้ชมหน่อยฮะลาคุณผู้ชมหน่อยฮะอุ้ยวิ่งเร็วจังอะ
เด็ก บายบาย
อ้าว
ลาลาในการกระโดดออก
เย้บ๊ายบายฮะบ๊ายบายโอ้ยโอ้ยโอ้ย
บายบาย
บายโอ้
บายบายเออ
บ๊ายบายโอ้บ๊ายบาย
ชานเกมเมอร์